สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้บุหงาพาทุกท่านนะคะ มาชมจะเป็นบ้านทรงจั่วนะคะ ทุกท่านจะเป็นทรงจั่วแล้วก็เป็นโมเดิร์นนะคะ ในด้านหลังนะคะ ทุกท่าน ก่อนอื่นเลยขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้บุหงาได้รีวิวนะคะ เจ้าของบ้านบอกว่าถ่ายได้เลยนะคะ แต่ขออนุญาตไม่ออกกล้องนะคะ ขอบคุณด้วยเนาะที่ให้บุหงาได้มารีวิวนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะสร้างนะคะเป็นโครงมาตั้งแต่ประมาณนะคะ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ ในส่วนของโครงนะคะณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น นะคะแต่ณปัจจุบันก็คงไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นแสนกว่านะคะ ทุกท่าน โครงนี้ตั้งนั้นแล้วประมาณ เจ็ดแปด ปีนะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านนะคะ ก็มาทำเพิ่มในส่วนของการเทพื้นก่อฉาบนะคะ แล้วก็จับเสียมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะติดตั้งนะคะ ประตูหน้าต่างนะคะ จะรอนะคะในส่วนของการติดกระจกนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะเป็นอย่างไรนะคะ บ้านจะเป็นทรงจั่วนะคะ ทุกท่าน ในสองล็อกแรกจะเป็นจั่วนะคะ แล้วก็ในล็อกที่สามด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลักษณะโมเดิร์นนะคะ ต่อไปในส่วนของด้านหลังนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะหน้ากว้างนะคะจะเป็นเจ็ดเมตรนะคะ ล็อกละสามเมตรห้าสิบเนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านข้างในฝั่งนี้นะคะ ล็อกละสี่เมตรนะคะ ทุกท่านก็คือด้านลึกสิบสองนะคะ เจ็ดคูณสิบสองนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกท่าน อ่าโอเค มาดูกันนะคะสำหรับดั้งนั่นเองนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะสำหรับดั้งก็จะสูงประมาณนะคะหนึ่งเมตรห้าสิบได้นะคะ สูงมากๆเลยสำหรับดั้งนะคะ มองใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องลมนะคะ ระบายอากาศ ด้านหน้าจะทำเป็นประตูทางเข้านะคะ ในด้านขวาเนาะ แล้วก็ด้านข้างก็จะทำเป็นกระจกประมาณนี้เลย หลังคาจะเป็นเมทัลชีทโทนสีเขียวนะคะ หลังนี้ก็จะยกพื้นสูงประมาณ สี่สิบ เซนได้นะคะ ทุกท่าน ก็สำหรับโครงสร้างนะคะ หลังนี้นั้นนะคะ ประมาณ เจ็ด ปีแล้วนะคะ ก็ก่อนหน้านั้นนะคะ คุณแม่ทำไว้นะคะ เจ้าของบ้านแจ้งแบบนี้ คุณแม่ทำไว้ก็ค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าหมื่น นะคะ แต่ในทุกวันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ ก็จะแสนกว่าเลยทีเดียว อ่ะ ประมาณนี้ ฝั่งนี้อยู่ด้านข้างในฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะมีนะคะ ติดตั้งในส่วนของจับเสียม หน้าต่างนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ สอบถามเจ้าของบ้านบอกว่าเป็นอิฐบล็อกนะคะ ทุกท่านก็เดี๋ยวพาเดินวนรอบแล้วจะบอกนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายที่มาทำเพิ่มนะคะ ในส่วนของการนะคะ เทพื้นเนาะ ก่อฉาบนะคะ หมดเพิ่มไปกี่บาทอะไรยังไงอ่ะประมาณนี้ ฝั่งทางด้านหลังนะคะ ก็จะมีติดหน้าต่างไว้แล้วนะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูในมุมทางด้านนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมั่งนะคะ ในด้านหลังเนาะประมาณไหนยังไง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นขนาดล็อกละสี่เมตรนะคะ ด้านลึกสิบสองนะคะ แล้วก็หน้ากว้างเจ็ดเมตรเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้บุหงาก็อยู่ฝั่งทางด้านนะคะ ขวา ก็จะมีนะคะ จับเสียมนะคะ แล้วก็ตัดในส่วนของเส้นขอบนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ หลังนี้จะสูงประมาณสี่สิบเซนเนาะ ก็จะมีกรีดเส้นตัดขอบไว้นะคะ เผื่อเจ้าของบ้านจะตัดเป็นลูกเล่นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดู แล้วก็ ฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่มีบล็อกกระจกแก้วทางนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมบริเวณภายในประมาณไหนอย่างไรไปด้วยกันเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านก็มองจากด้านหน้านะคะ ทางเข้าจะอยู่ฝั่งขวานะคะ ก็จะมีเว้นช่องนะคะสำหรับ ทำประตูบานเลื่อนนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ ก็จะเป็นหน้ากว้างเลยนะคะ แล้วก็ จะมีนะคะเทพื้นไว้แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะ จะมีทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทุกท่าน จะเป็นลักษณะนะคะ แผ่นเรียบเนาะแล้วก็ เป็นช่องระบายอากาศแบบนี้ หลังคาจะเป็นเมทัลชีทโทนสีเขียวแบบนี้นะคะ ทุกท่าน พอเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโล่งๆนะคะ จะเป็นโถงลักษณะทรงแอล เจ้าของบ้านนะคะเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่นะคะ ก็คือเพิ่งทำนะคะ ประมาณระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะคะ ในการเทพื้น ก่อแล้วก็ฉาบนะคะ เจ้าของบ้านจะทำร่วมกับช่างเนาะเข้ามานะคะ ซ้ายมืออู้บรรยากาศดีมากเลยนี่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างทางด้านขวานะคะ หมุนมาก็จะเป็นลักษณะทรงแอลกว้างๆโล่งสวยนะคะ หลังนี้ติดในส่วนของประตูหน้าต่างก็มิดชิดนะคะ ก็เข้าอยู่ได้เลย ตอนนี้เจ้าของบ้านก็อยู่นะคะ ในบริเวณด้านหลังเนาะ การฉาบจะฉาบได้เนียนมากๆนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะให้ชมใกล้ๆ อันนี้จะเป็นโถงทรง แอล นะคะ ในฝั่งนี้นะคะ ล็อกนี้ จะเป็นขนาด หน้ากว้าง สามจุดห้า คูณด้านลึก สี่ เมตรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้องานในส่วนของการฉาบนิดนึงนะคะทุกท่าน ฉาบได้เนียนนะคะ เจ้าของบ้านก็คือมีเคล็ดลับนะคะ เราใส่กันชื้นเข้าไปด้วย จะดูแบบเนื้องานจะเนียนขึ้น แล้วก็เป็นการกันชื้นในส่วนของผนังด้วย พอเข้ามานะคะ ฝั่งทางนี้อยู่ด้านหน้านะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวบุหงาหันให้ทุกคนชมนะคะ ประมาณไหนเนาะ นี่ กว้างๆเลยนะคะ ทรง แอล นะคะ แล้วก็ในฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นขนาด สามจุดห้าคูณแปด นะคะ และในฝั่งทางด้านขวาก็จะเป็น สามจุดห้าคูณสี่ แบบนี้ ก็จะทำเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนะคะ เทพื้นแล้วนะคะทุกท่าน ห้องนอนนี้ก็จะเป็นขนาดเดียวกันนะคะ สามจุดห้าคูณสี่ นะคะ สังเกตว่าบ้านหลังนี้นั้นจะเว้นนะคะ ในส่วนของหน้าต่างกว้างมาก นี่นะคะ หน้าต่างแต่ละด้านคือกว้างมากๆเลย นี่นะคะสำหรับขนาดหน้าต่างนั้นก็คือจะเป็นขนาดที่กว้างนะคะ ความสูงหนึ่งเมตรสิบนะคะ แล้วก็หน้ากว้างสองเมตร กว้างมากอ่ะเดี๋ยวบุหงาจะหมุนให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ว่าประมาณไหนยังไง อันนี้บุหงาอยู่มุมในด้านหลังนะคะ นี่นะคะ อู้นะคะ หน้าต่างกว้างมากเลยสำหรับด้านก็จะสูงประมาณเมตรสามสิบประมาณนี้นะคะ ถึงเมตรห้าสิบบุหงาต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้ขึ้นไปวัดนะคะ ข้างบนก็จะทาเป็นในส่วนของสีกันสนิมนะคะ โครงสร้างนี้นะคะ คุณแม่ของเจ้าของบ้านสร้างไว้ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ ทุกท่าน นี่ สำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ มีการปูกระเบื้องไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ทุกท่านจะเป็นกระเบื้องแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ ตรงบริเวณนี้นั้นมีทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ เจ้าของบ้านแจ้งว่าคุณแม่ทำไว้เนี่ย งบตอนนั้นประมาณ ห้าหมื่น แต่จะเป็นนะคะ งบประมาณนะคะ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนาะ นี่ บริเวณนี้ก็จะเป็นขนาดนะคะ สี่คูณเจ็ด นะคะ หากรวมห้องน้ำด้วยนะคะ ขออนุญาตหมุน กระเบื้องก็ปูก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ทุกท่าน แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นขนาดกว้างเลยนะคะ ทุกท่าน ประมาณขนาด สองจุดห้าคูณสองจุดห้า นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำทั่วๆไปนะคะ นี่บริเวณนี้ก็จะมีก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะคะ จะมีปูกระเบื้องแล้วก็มีในส่วนของโถนั่งนะคะ แล้วก็เป็นแบบลักษณะตักอาบนะคะ แล้วก็ จะปูกระเบื้องให้นะคะ แบบชนฝ้า แล้วก็มีฝักบัวด้วยค่ะ ทุกท่านนี่นะคะ แต่บริเวณนี้มีก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ คุณแม่ของเจ้าของบ้านก็สร้างไว้นะคะ เป็นบล็อกกระจกแก้วนะคะ หกบล็อกนะคะ ห้องน้ำนี้ขนาดนะคะ สองจุดห้าคูณสองจุดห้า ห้องน้ำกว้างนะคะ เป็นห้องน้ำแบบบ้านๆบ้านเราเนาะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบล็อกกระจกแก้ว อีกหกบล็อกนะคะ ขออนุญาตหมุนนะคะ ก็ให้ดูคร่าวๆเป็นไอเดีย หน้าต่างนะคะในด้านนี้มีก่อนหน้านั้นแล้วนะคะแล้วก็ปูกระเบื้อง ประมาณนี้เนาะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นประตูทางออกในด้านหลัง บริเวณนี้นะคะก็ จะเป็นนะคะ ลักษณะโมเดิร์นเทลงนะคะในด้านหลังฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปด้านหน้าด้วยกันนะคะไปสรุปงบด้วยกันนะคะแล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นั้นนะคะก็สามารถดูเป็นไอเดียได้แต่ในส่วนงบประมาณนะคะแจ้งทุกท่านนิดนึงงบประมาณอาจจะไม่เป๊ะนะคะตามนั้นนะคะเนื่องจากว่าอะไร บุหงาขอเน้นย้ำนะคะก็คือ หลังนี้นั้นโครงตั้งไว้ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วทีนี้นะคะคุณแม่สร้างไว้ให้ใช่ไหมคะทุกท่านเป็นโครงเนาะแล้วก็ เจ้าของบ้านนะคะมาทำเพิ่มก็คือลูกนะคะมาทำเพิ่ม เพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ งานเทพื้นนะคะก็คือเทรัศมีตรงนี้เนี่ยนะคะ นี่นะคะเจ็ดคูณแปดตรงนี้นะคะพื้นที่นี้พื้นที่ฝั่งครัวคือมีก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ เทพื้นประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะรวมค่าแรงเนาะแล้วก็ก่อฉาบประมาณ สองหมื่นห้าพัน รวมค่าแรงถามว่าทำไมได้ราคานี้นะคะก็เจ้าของบ้านทำร่วมกับช่างนะคะแล้วก็จ้างช่างบ้านเราเป็นญาติๆกันนะคะวันละ สามร้อย สี่ร้อย ประมาณนี้ก็คือมาช่วยกันนะคะเลยได้งบนี้เนาะ แล้วก็ สรุปก็คือทำเพิ่มนะคะประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะคะทุกท่าน และเดี๋ยวจะติดกระจกแบบไหนยังไงเราค่อยมาชมกันอีกทีนึงนะคะสำหรับ บริเวณหน้าต่างความสูงนะคะหนึ่งเมตรสิบคูณหน้ากว้างสองเมตร แล้วก็ประตูก็จะประมาณนะคะสองเมตรคูณสองเมตรนะคะจะทำเป็นบานเลื่อนอาบุหงาหมุนให้ทุกท่านได้ชมใหม่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าในส่วนของโครงสร้างถ้าหากประมาณนี้นะคะในปัจจุบันนะคะก็จะไม่ใช่ ห้าหมื่น ตามที่แจ้งแล้วนะคะก็จะประมาณแสนกว่าเกือบ สองแสน ขึ้นอยู่กับเหล็กด้วยอย่างเช่นอันนี้จะเป็นเหล็กดำแล้วก็ทาเคลือบกันสนิมโทนสีน้ำตาลนะคะ ก็ระยะเวลาเปลี่ยนไปราคาค่าของก็เปลี่ยนนะคะเจ้าของบ้านแจ้งว่าคุณแม่สร้างไว้ประมาณ ห้าหมื่น นี่รวมห้องน้ำรวมด้านหลังรวมปูกระเบื้องด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปด้านหน้าด้วยกันค่ะ ค่ะทุกท่านคะตอนนี้บุหงาอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะทุกท่านก็หลังนี้นั้นนะคะโครงสร้างทำมา เจ็ดแปด ปีในงบประมาณ ห้าหมื่น นะคะซึ่งปัจจุบันไม่ได้นะคะขออนุญาตย้ำนะคะปัจจุบันไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็ลูกมาทำเพิ่มนะคะก็มีเทพื้นนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะก่อนะคะประมาณ หนึ่งหมื่น แล้วก็ก่อฉาบ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะเป็นจ่ายเพิ่มมา สามหมื่นห้าพัน นะคะ ทุกท่านก็คือจ้างญาติหรือจ้างคนในหมู่บ้านนะคะ ช่วยกัน สอง คน แล้วก็เจ้าของบ้านนะคะอีก สอง คนนะคะ คือทำไปเรื่อยๆ ระยะเวลาการทำก็ประมาณ สาม อาทิตย์ แบบนี้นะคะ ทุกท่าน แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีติดกระจกนะคะ ถ้าผ่านมาอีกเดี๋ยวจะขออนุญาตเจ้าของบ้านมาดูกันใหม่เนาะเผื่อบางท่านก็ดูเป็นไอเดีย แต่ถามว่าถ้าเราทำเองนะคะ ก็จะประหยัดนะคะ ไม่ถึงกับจ้างทั้งหมดนะคะ ก็อาจจะมีความรู้เองบ้าง แล้วก็จ้างคนมาช่วยเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ดูเพื่อเป็นไอเดียนะคะ ทุกท่านบุหงาก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย